สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมหน้างานของลูกค้าที่อำเภอนครหลวง จังหวัดอยุธยากันนะคะ ซึ่งหน้างานนี้ลูกค้าเลือกใช้เมทัลชีททั้งอาคารเลยค่ะ เริ่มจากหลังคาใช้ Snaplock Sandwich ติด อี พี เอส Foam หนา สอง นิ้ว ได้ทั้งหลังคาและฝ้าในแผ่นเดียวกัน ผนังของอาคารใช้ wall panel ติด อี พี เอส Foam หนา สี่ นิ้ว เมทัลชีทสีดำประกอบรูปแบบอาคารนี้ทำให้ดูมีความโมเดิร์นเก๋ๆยิ่งทำให้อาคารหลังนี้ดูน่าทำงานมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเน้นใช้ อี พี เอส Foam เสริมกับเมทัลชีทเพราะมีข้อดีตามคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ ช่วยลดความร้อนไม่ถ่ายเทความร้อนจากภายนอกสู่ภายในทำให้อาคารเย็นขึ้น น้ำหนักเบา ประหยัดเวลาในการติดตั้ง ลดขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อน จบงานไว ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดี และเก็บเสียงภายในตัวอาคารด้วยนะคะ ข้อดีเยอะขนาดนี้แต่ราคาเป็นกันเองมากเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางนี้เลยค่ะ